โอ้ยอยากกินนมเจ้มจนจังเว้ย พี่ชายก็ไม่อยู่นี่นะ แล้วจะไปกินนมเจ้มจนกับใครวะเนี่ย อ๋อ ฉันรู้แล้ว
โอ้ย
โอ้ยวันนี้รถก็ใหญ่นะเนี่ย ตกหนักมาก
กลับบ้านไปหา
กลับบ้านไปหาตาเหลดีกว่า
เอ้ย
สวัสดีครับกินจะหานมเจ้มเจ้มเจ้มจนจากไหนวะเนี่ย
โอ้
โอ้
นั่นไงพี่ชายมาแล้ว
แล้ว
หวัดดี
โอ้หวัดดีตาเหลว่าแต่เองนั่งทำอะไรอยู่นะ
อ๋อพอ
อ๋อพอดีว่าฉันกำลังจะคิดว่าจะกินนมเจ้มจนกับใครดีเนี่ย
กับใครดี
รู้เลยอะว่าฉันจะกินนมกับใครเนี่ย
กับใครที่แหวะโอ้โอ้โอ้อย่า
ไม่ต้องร้องนะเดี๋ยวฉันไปบอกแม่ดีกว่านะ
อีเม
อีเม
อ้าวว่าไง
อ้าวว่าไงลูก
แม่
แม่ ไอตาเหลมันอยากกินนมเจ้มจนนะ
แล้วมาถามแม่
แล้วมาถามแม่จะไหมแม่จะรู้เหรอว่ากินนมเนี่ยมันคืออะไร แกก็มีนมเจ้มจน
แม่
อ้าวแม่แต่มันมีแต่มันตาเหลมันอยากกินนมมาก
มันอยากกินจนร้องอูเวแล้ว
อูเวเลยเนี่ยมันร้อง
เออเออก็ได้ก็ได้แต่แก
โอเคโอเคโอเคก็ได้ก็ได้แกก็มีนมเจ้มจนอยู่นี่นะ แกก็เอาไปให้มันกินสิ แกก็มีนี่นะมาถามแม่ทำไมแม่จะมีนมเจ้มจนหรอฮะโอ้ยโอเคแล้วจะไปหาไหนวะเนี่ยโอ้ยอยากกินนมอยากกินนมอยากกินนมโอ้ยร้องอย่าร้องอย่าร้องมาเดี๋ยวพี่เอานมเจ้มจนให้นะเอากิน
มา
เอานมมา
นม
นมเจ้มจนนี่ก็อร่อยมันกันนะเนี่ยเป็นไงพอใจหรือยังสกเดียวสกดาโอ้ยพอใจแล้ว อิ่มแล้วพอใจแล้ว
ก็อิ่ม
โอเคพอ